ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ยู เอส เอ Auto Car Review แหล่งข้อมูลอันดับหนึ่งของคุณสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึก ไม่เพียงแค่รถยนต์ล่าสุดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดของโลกอีกด้วย วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งระบบขีปนาวุธยุคใหม่กับรีวิวฉบับเต็มของขีปนาวุธ HTM-27 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าปกติเราจะเน้นไปที่รถยนต์แต่เทคโนโลยีที่ใช้ในด้านยานยนต์และการทหารนั้นมีความเกี่ยวข้องกันมากกว่าที่คุณคิด ตั้งแต่ระบบขับเคลื่อนไปจนถึง เอ ไอ และกลไกการเล็งเป้าหมายขีปนาวุธอย่าง HTM-27 คือตัวแทนของความแม่นยำและนวัตกรรมในระดับสูงสุด ขีปนาวุธ HTM-27 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในกลุ่มขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสภาพสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันเกิดจากการพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัทด้านกลาโหม วิศวกรระบบขับเคลื่อนและผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ โดย HTM-27 ถูกออกแบบมาให้เหนือกว่ารุ่นก่อนในด้านความเร็วและความยืดหยุ่น พร้อมความแม่นยำที่สูงอย่างยิ่งในการโจมตีเป้าหมายทางยุทธวิธี ขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งแบบ สอง ขั้นตอนซึ่งสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมทเจ็ดความเร็วระดับนี้ช่วยให้มันสามารถทะลุผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ได้ก่อนที่ระบบเหล่านั้นจะตรวจจับได้ ตัวขับเคลื่อนสเครมเจ็ตทำหน้าที่เร่งในระยะต้นและหลังจากนั้นเข้าสู่โหมดการร่อนด้วยความเร็วสูงในชั้นบรรยากาศตอนบน กลยุทธ์แบบผสมนี้ช่วยให้ HTM-27 มีระยะยิงและความคล่องตัวที่โดดเด่นในขณะที่ยังคงขนาดกระทัดรัดและสามารถยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์มได้ HTM-27 มีระยะยิงที่มีประสิทธิภาพสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือระบบนำทางแบบเฉื่อยที่ได้รับการเสริมด้วยข้อมูลจากดาวเทียม ทำให้สามารถปรับทิศทางระหว่างการบินได้แบบเรียลไทม์ ช่วยเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้นในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและในช่วงสุดท้ายของการบินยังมีระบบตรวจจับเป้าหมายขั้นสูงที่สามารถล็อกเป้าและติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ ด้านเทคโนโลยีล่องหน HTM-27 ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และโครงสร้างแอโรไดนามิกที่มีค่าการสะท้อนเรดาร์ต่ำอย่างมาก ทำให้แทบจะตรวจจับไม่ได้แม้แต่โดยเรดาร์รุ่นที่ ห้า นอกจากนี้ยังมีลายเซ็นความร้อนต่ำ ซึ่งทำให้ระบบติดตามด้วยอินฟราเรดยากที่จะตรวจพบ ฟีเจอร์ที่โดดเด่นที่สุดอีกอย่างของ HTM-27 คือระบบ เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์ภัยคุกคามและตัดสินใจปรับเส้นทางการบินในระหว่างปฏิบัติการได้แบบอัตโนมัติ โดยจะจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงตามคำสั่งภารกิจ ความสามารถในการหลบหลีกพร้อมกับรักษาการล็อกเป้าไว้ได้ในเวลาเดียวกันนั้นนับเป็นนวัตกรรมขั้นสูงสุดในขีปนาวุธยุคใหม่ หัวรบของ HTM-27 เป็นแบบโมดูลาร์สามารถเปลี่ยนได้ตามลักษณะภารกิจ เช่นหัวรบแรงระเบิดสูงสำหรับเป้าหมายทั่วไป หัวรบทะลวงสำหรับทำลายบังเกอร์ หรือหัวรบรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับทำลายระบบสื่อสารในพื้นที่เป้าหมาย ความยืดหยุ่นนี้ทำให้มันเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในระดับยุทธวิธีและระดับยุทธศาสตร์ อีกหนึ่งข้อได้เปรียบคือความสามารถในการยิงจากหลายแพลตฟอร์ม HTM-27 สามารถยิงได้จากรถยิงเคลื่อนที่ เรือรบเรือดำน้ำ และอากาศยานสมัยใหม่ทำให้สามารถนำไปใช้งานได้ในหลายสมรภูมิ เพิ่มความเร็วในการตอบสนองและเหมาะสำหรับการรบในสถานการณ์ที่หลากหลาย ในด้านการบำรุงรักษา HTM-27 มีระบบตรวจสอบตนเองแบบอัตโนมัติที่สามารถวิเคราะห์และรายงานสถานะความพร้อมกลับไปยังศูนย์ควบคุม ช่วยลดภาระในการตรวจเช็คด้วยคน และสามารถรักษาสภาพพร้อมรบได้สูงสุด ระบบควบคุมภารกิจยังเป็นแบบสัมผัสพร้อมคำสั่งเสียงและอินเทอร์เฟซเสมือนจริง ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถวางแผนและปฏิบัติภารกิจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยสรุปแล้วขีปนาวุธ HTM-27 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวแทนของยุคใหม่แห่งระบบอาวุธที่รวมเอาความเร็วไฮเปอร์โซนิก การเล็งเป้าแบบอัตโนมัติเทคโนโลยีล่องหนหัวรบอเนกประสงค์และความยืดหยุ่นในการใช้งานไว้ในระบบเดียว นี่คือทิศทางของสงครามในอนาคตที่เทคโนโลยีจะมีบทบาทสำคัญมากกว่าพลังทำลายเพียงอย่างเดียว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการวิเคราะห์ฉบับเต็มของขีปนาวุธ HTM-27 กับช่อง ยู เอส เอ Auto Car Review หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามคอนเทนต์สุดล้ำเกี่ยวกับเทคโนโลยียุทธวิธีและยานยนต์ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งถัดไปครับ